สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะ ก็วันนี้นะผมก็มาช้าก็เยอะเลยนะ ก็ วันนี้ก็มีเรื่องด่วนแต่เช้านะครับนะ ไปธุระแต่เช้าเลยตั้งแต่ตีห้าเลยนะ ก็จะกลับมาถึงบ้านก็แปดโมงครึ่งกว่าแล้วนะ มานอนต่ออีกนะครับ ตื่นมาก็เบอร์เบอร์สมองเบลอไม่รู้เรื่องเลยนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ผมนอนไปแค่สองชั่วโมงแล้วผมก็ตื่นนะ เออ ก็ไปทำธุระฉุกเฉินนะ แล้วก็ได้มีโอกาสแวะเปลี่ยนไฟหน้าเจ้าเชฟตาหวานเลยนะ เปลี่ยนไปข้างหนึ่งก่อนนะ <laughs> ใจจริงผมไม่อยากเปลี่ยนสองข้างนะ เอฟ ซี มัน รถผมหน้าเชิดอะ มันเป็น มันไปแยงตาเขานะ ก็เลยเปลี่ยนข้างเดียวไปก่อนนะ ก็ไม่แน่นะ เดี๋ยวสัก ปีถึงสามปีข้างหน้านี่ก็ ไม่ไม่ไม่รวมปีนี้นะ เออ ก็น่าจะไปเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งเลยนะ หรือไม่แน่ก็รอใช้อีกข้างเดิมที่มากับรถนะ ใช้มันขาดไปนะ เพราะว่าหลอดฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งซ้ายเดิมก็ยังยังยังติดเนาะ เดี๋ยวไปใส่แทนก็ได้นะครับ นี่ผมก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ ไป ซื้อน้ำกันนะ สองขวดเลยนะ มาเติมเจ้าเชฟตาหวาน แล้วก็เจ้านิวเชฟด้วยนะครับ นะ เพราะว่าขวดเดียวมันเติมแบตสองลูกนะ สองคันมันไม่พอนะ ผมเคยแล้วนะ เลยต้องซื้อมาสองขวดเลยนะครับ นะ ตอนนี้นะ ลืมบอก เอฟ ซี นะ ตอนนี้ผมมาถ่ายก็เป็นเวลา ตอนจับกล้องขึ้นมาเลยนะ เป็นเวลาบ่ายสามโมงสามสิบสองนาทีก็ประมาณบ่ายสามครึ่งหน่อยๆเนาะ ก็เป็นเวลาที่นักเรียนเลิกเรียนนะครับ นะ เช้าเมื่อเช้าก็ไปธุระฉุกเฉินแล้วก็เลย ไม่ได้ล้างจานหุงข้าวเลยนะ แม่ผมแกน่าจะหุงข้าวให้แล้วนะ ผมก็น่าจะไปล้างจานนะ อืม นะ วันนี้ก็ อากาศดีนะ เอฟ ซี แล้วก็ ผมคิดว่าอากาศก็น่าจะเย็นลมพัดมาแบบนี้ตลอดนะทั้งวันแหละนะ เมื่อเช้าออกไปแต่เช้าโอ้ยแต่ตีห้าหนาวหนาวหนาวใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับ เดี๋ยวเพนมาฝั่งนี้มั้งเนาะพา เอฟ ซี แพนไปจากฝั่งนี้บ่อยแล้วนะแพนมาฝั่งนี้มั่ง ความจริงนะ เอฟ ซี ฝายเนี่ยที่ เอฟ ซี มองเห็นเนี่ยนะเอาเป็นว่า เอฟ ซี มองเห็นอะ ประมาณสักหกไร่ได้ไหมนะอันนี้ผมไม่มีความรู้ผมวัดไม่เป็นนะหกไร่ได้ไหมนะ ถ้าไม่หกก็แปดใช่ไหมเออ แล้วมันยังมีตรงนู้นอีกนะ ตรงนู้นมันติดไร่เขานะ ไร่เขา เมื่อก่อนมันมีทางลงไปได้นะมันมีฝายยาวไปถึงนู่นเลย แต่คราวนี้มันไปติดไร่เขาไร่ส่วนตัวเขามั่งเขาก็เลยแบบปิดทางไม่ให้เข้านะ แต่ส่วนใหญ่ทางก็มาแต่ตรงนี้กันนะครับ ผมเองผมเองก็ไม่ได้ไปทางนั้นนานละนะ คือผมไม่กล้าไปคนเดียว เอฟ ซี เผื่อมันมีสัตว์เลื้อยคลานอะไรเงี้ยเนาะ มันก็น่ากลัวนะ ผมเองก็ขี้กลัวด้วยนะ เพราะเมื่อก่อนยังได้ไปบ่อยไงผมไปกับหมานะก็เอาซาเล้งไอ้คันไทเกอร์นั่นแหละไปหมามันก็ขึ้นพ่วงไปนะ พอหลังๆผมเลี้ยงหมาผมไม่ค่อยให้หมาขึ้นพ่วงไงก็เลย ไม่ได้มาเลยนะตั้งแต่นั้นมาก็ว่าได้นะครับ นะเมื่อห้าปีก่อนผมยังพาหมามาขี่รถ เที่ยวฝายอยู่เลยนะ เอาง่าย เอฟ ซี ตอนนั้นผมก็ยังไม่ไม่ทำ YouTube เนาะ ก็พาหมาขึ้นรถซาเล้งมา ตั้งแต่อายุประมาณ สิบแปดมั้งเพราะซาเล้งซื้อตอนอายุสิบเจ็ดนะ สิบแปด สิบแปด สิบแปดและสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณยี่สิบสองเนาะเออ ประมาณนั้นได้นะประมาณคร่าวๆก็ สี่ปีได้นะ ก็หาเอาขยาย ในบ้านมาต่อใส่แบตอะไรโอ้ทำไม่ทั่วทำไม่ทั่วผมอะนะพอตอนหลังจะคืนชีพหน่อยเอา เอ บี รถยนต์ใส่ก็ไม่คืนละนะก็เลยยกเลิกไปนะ ตามที่ผมเคยรีวิวไปนั่นแหละนะยกเลิกไปดีกว่านะครับ เสียงสิบล้อจากฝั่งนั้น แต่แรกผมไม่ว่าจะรถกระบะเร่งเครื่องนะเหมือนเขาติดลม มันจะเป็นเสียงสิบล้อเลย นะ น่าจะดำดินหรือเปล่านะครับ ไม่ดำดินก็ดำหรือดิ้นสู้อะไรสักอย่างในไร่นั่นแหละนะ เสียงเปลี่ยนเกียร์ได้ ทางนั้นมันไม่ค่อยมีทางนะมันมีแต่ทางลาดยางเอ้ยไม่ใช่ขอไปครับทางลูกรัง เขาวิ่งมาทางไหน เอองงเลย <laughs> นะ ไม่นั้นก็ได้จังหวะก็เปลี่ยนเกียร์แต่ว่ายังดิ้นอยู่นะ ทางเนี่ยมันไม่มีทางใน เอฟ ซี มันไม่มีทางแบบสาสาธารณะลาดยางวิ่งนะ ที่ผมชี้ไปเมื่อกี้นะ นะ เอฟ ซี มันมีทางเนี่ยมีทางลูกรังอ่ะไปได้เรื่อยๆผมเคยพาหมาไปสุดจน ไม่รู้อ่ะเป็นบ้านคนกรีดยางอ่ะไปไกลอยู่นะ มันก็ไม่ไม่หาว่าไปเจอทางสาทางทางแบบทางสาธารณะแบบลาดยางไม่ไม่ไม่มีนะข้างในอ่ะ แบบ ลึกมากอ่ะเออ ประมาณสี่เอ้ยสามสี่โลได้เข้าไปข้างในเนี่ย มันอยู่กึ่งกลางนะทางนี้มันเป็นทางหลักเหมือนกันมันก็วิ่งอ้อมไปนี่ได้นะ แต่มันลึกมากเลยนะ แต่ก็นานแล้วที่ผมไปนะทุกวันนี้ผมก็ไม่กล้าเข้าไปไหนแล้วนะ แล้วก็หาว่าไปขโมยของเขานะ เผื่อเราขี่รถไปเนี่ย เราไม่เราไม่ได้ไปขโมยอะไรของใครก็จริงอ่ะแต่เขาจำหน้าเราได้เขาก็กะหาเราไปก่อนละนะ เมื่อเจ็ดแปดปีก่อนมันยังไม่อะไรขนาดนี้ เอฟ ซี ผมไม่ไม่อยากอะไรเนี่ยทุกวันเนี่ย ผมมานั่งถ่ายคลิปอยู่ฝายอ่ะ คนรู้จักอ่ะเขาไปอู่ซ่อมรถที่ว่าช่างซ่อมรถเชฟตะหวานผมที่แกเสียไปนะไปอู่ซ่อมรถนั่นอ่ะ คนรู้จักก็มาถามไอ้เออเรียกผมไอ้มาทำอะไรฝายทุกวันนะเอ้า ผมนึกในใจนะแต่ผมเคยพูดไปแล้วนะ กูจะไปทำอะไรคือเรื่องกูนะเออ กูไม่กูไม่ได้มาทำอะไรเสื่อมเสียให้ฝายเลยนะก็คือเนี่ย เอฟ ซี ก็เห็นนะผมก็มานั่งถ่ายคลิปบรรยายให้ชมไปเรื่อยๆนะ พูดแบบมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งนะถึงมันจะไม่ฉีกไม่เฉยก็เหอะนะ คือผมมานั่งถ่ายแล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆนะ บางครั้ง คลิปเครื่องเสียงมีอะไรพูดผิดพลาดก็มานั่งอธิบายนะครับ หรือมีมีโปรเจกต์อะไรก็มาอธิบายนะครับ คือผมจะมาอธิบายอัปเดตบอก เอฟ ซี หมดแล้วนะถ้าบางอย่างคือผมไม่ได้บอกก็คือมันจะเป็นคลิปเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์ให้ เอฟ ซี ได้เห็น นะอย่าง ปีที่แล้วนะก็มีเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์ใหญ่เลยก็ ตอนที่ซื้อ mix มานะ mix ซาเบสนะ โอ้ไม่ใช่ปีที่แล้ว เอฟ ซี ขอไปครับปีก่อนหน้านี้นะ นะปีก่อนหน้านี้ก็ เออประมาณปีสองพันยี่สิบสองแหละนะ นี่มันปีสองพันต้นปีสองพันยี่สิบสี่แล้วนะครับ เนี่ย เอฟ ซี คิดว่าขนาดปีใหม่ผมใช้แต่นานผมใช้เสียงทีนึงผมยังใช้ยากเลยเออ ไม่ไม่ใช่อะไรนะคือเขามีงานศพนะเออ แต่พอสิ้นปีเห็นแต่ร้องเพลงทั้งทุกบ้านเนี่ยนะ แล้วที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะผมกลับมาบ้านจากบ้านเพื่อนเขาดาว ผมมานอนฟังเขาร้องเพลงจนตีสองครึ่งนะ <laughs> โอ้ยขออภัยครับชนกล้องตัวเอง ครับ เอฟ ซี ผมก็นึกเรื่องที่จะพูดไม่ออกแล้วนะตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่มีไอเดียอะไรมาใหม่ๆยังไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะครับ ก็แค่จะบอกว่าเออผมจะ เนี่ยอยากจะขยายดอกนะตู้ mid low ตู้ mid low หกจุดห้า ผมอะนะ จะขยายจาก หกจุดห้า เป็น แปด นิ้วนะครับ นะเพราะผมจะเอาดอก ดอกเนี่ยที่เก็บเก็บมามาใส่แต่มันต้อง test ดูก่อนนะว่ามันอัดได้เยอะไหมมันแต่มันภาพมันเบลอหรือเปล่านะ คือแบบมันมีเสียงแค่ๆเหมือนไอ้ดอกหกเอ้ยไอ้ดอกหกคูณเก้าหรือเปล่านะเออ เพราะมันไม่ใช่เอ้ไอ้ดอกพวกนั้นผมจะเอาไว้แบบอัดช่วงเบสเข้าไปนะช่วงเบสเข้าไป นะทำเป็น mid low ไปเลย นะเห็นแล้วว่าผมจะทำอ่ะอันนี้ผมยังไม่ได้สลับดอกขึ้นเลยอิฐบล็อกที่เอามาตั้งไว้รองตู้ลำโพงขึ้นผมยังเก็บไม่หมดเลยทุกวันเนี่ย <laughs> นะ ทำไปเรื่อยๆนะของอยู่ในบ้านเรามันไม่อยู่บ้านใครนะ นี่อยากจะเก็บก็เก็บไม่เก็บก็ไม่เก็บก็ทิ้งไว้งั้นแหละนะ ครับก็ประมาณนี้เนาะ ครับก็ไปแล้วครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วย ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ